ด้วยความมันมองอุ้ยเครือมันแซ่บเครือมันแซ่บ
ดีครับ มาถึงงานแล้ว ที่ไหน
บัดยังว่า
จ้า บ้านอุ่มจาน
ต่อให้หนูได้ยินมาหนูก็จำบ่ได้เดะ
บ้านอุ่มจานนะครับอุ่มจาน
บ้านอุ่มจาน
อำเภอประจักษ์ศิลปาคม
นี่ล่ะนี่ล่ะ
จังหวัดอุดรธานี
นี่เขาจะมาจอดแบบไหนวะเนี่ย เสียเงินใช่ไหมน่ะ อ้อมกอกมัน
ปีนหัวเขาติ
ไม่
เป็น
อุ้ยผู้ใดคือนอนอยู่
เป็นพ่อ
เต้นไฟนี่
พ่อ
ต้าวเหรอ
แม่นบ่บ่แม่น เป็นพ่อสีแดง
ป้ายนี้ ป้ายนี้ จะ
นี่เจอเลยบ้านเรา
โอ้ย
พี่สาวเสือแดง มาแล้ว
เอาคิดฮอดเนาะ คือไรเฮาเมื่อแถวว่าเทื่อเฮาบ่อยู่ถามหาเฮา
ผู้จัดการคอย นี่
เทื่อเฮาบ่มาแล้วบ่ต้องถามหาเฮาเด้อ
วีนแล้ว แม่จะไปใส่
สิไปอาบน้ำนะยังว่า ตามมันว่าน้องแบบบ่ทันมาอยู่ไอออดเขามาว่ามาแล้วแม่มาพร้อมกัน
แม่ ยามมาเว้นกัน บ่เฮ็ดให้เฮาตะเว้น
แม่กินข้าวยัง
ย่างพูนเพิ่นนั่นซื้อตำบักหุ่งมาให้ยังมาใหม่ๆอยู่น่ะทาหนูอยู่น่ะตำบักหุ่งกับอิหยังบ่นี่ น่ะอยู่ลัง
อยากกินผลไม้เอาไปซื้อผลไม้
อิหยังผลไม้บักแงวติ
โอ้ยบักแง้วเพิ่นว่า
<laughs> บักแงวคือบักพี่พวนคือบักท่านคือบักเล็บแมว
บักตะกบ
เออบักตะกบ
สถานที่ใกล้เคียงเขาเรื่อง
ป๊า ดน้องไอ้คือเว้าได้ว่าแม่คิดบ่พอเลยบักตะกบ
เอา
มันเป็นผลไม้ในป่ามากผลไม้โบอันมันเป็นหมากไม้โบราณมาก
มันเป็นหมากไม้ไก่แม่
มันเป็นหมากไม้หนาม
มีแต่ไก่ตีเด้เขามาปลูกไว้
พ่อหนูมาเอามาปลูกให้มันหล่นละไก่ตีเพิ่นกิน
เขามักเลี้ยงไก่ตีไว้ใต้กกบักตะกบแล้วก็ให้ไก่ตีกิน
เอาไว้กันอันนี้ก่อนก็ได้พี่ไอ เอาไปกับบอมแบมก่อนนะ
บ่
ว่าแล้ว
บักตะกบ
น้ำหวาน
อิหยังเลยนี่สายสัตว์อิหยัง
พัดลม
แต่มะฮุงอย่าไปซื้ออีกเด้อเพิ่นเอาก็มาให้บ่หันนะ
แบมไปซื้อน้ำกินก่อนปะ
ไปก่อนเลย
ตำบักหุ่งก็มีหยังบ่ได้แม่คันนี้เบิ่งเพิ่นบอก
ข้าวเดียวนึงดอก
ยังนี่
ร้านค้าหน่อยเดียวนึง
เอาของไปวางใหม่ตัว
เนาะแม่
อันมันแกงแม่บ่ได้นี่คือจังใดเดี๋ยวนี้มาฮอดมันก็มาหาเรื่องบ่ได้นี่คือจังใดมันอาบน้ำอยู่นี่สภาพเบิ่งบ่ได้ฮะ
แม่แม่ แม่จะไปนำหนูบ่มื้ออื่น
ไปไส
ไปบ้านนา
น้องว่าสิมาหาดเบิ่งรอเบิ่งก่อนว่าเอาสิมาบ่
มุน มุนบ่ พี่เปียกล่ะ
น้องว่าสิมา
พี่เปียกไปน้ำแม่บ่
แล้วก็ไปนำแม่แล้วค่ะแม่ไปก็งอนตะเก่า เบิ่งก่อนว่านางสิมาบ่มื้อแลงจั่งใด
คันเปียกบ่ไปก็เอาเปียกไปนำ
อุ๊ยไฟนี่สวยจังเลย
ต้องถามว่าใครแต่ง
อืม บ่มีไผแต่งเด้อนี่เทวดาแต่งมา <laughs>
อันนี้ อันนี้ อันนี้ตัวปลอม
เออเอาบาดนี้เอาคักๆบาดนี้เอา
ตัวจริง
เออ
น้องสาว
เอาแกงแล้วหนึ่งเออ
อันนี้ดาวรุ่ง อันนี้แม่พญานะครับอันนี้คือแม่
เออ
บอนางเอกน้อย
พญา ไม่อันนี้แม่พญาอันนี้คือนางเอกน้อยนี่
เออ
ดาว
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 รุ่ง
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 ให้เกียรติด้วย
ดาว
เกียรติ
เซตดาว
รุ่งมุก
เด้อ
รุ่ง
นี่ดาวรุ่งพุ่งสู่
ร้องเพลงนะร้องเพลงอะไรนะ
แม่ ดาวรุ่งพุ่งสู่
ไอ้ลุง ลุงสู้เม่นบ่ บ่พุ่งง่ายดอก
แม่ไปอาบน้ำใส่นี่
เออ พูนห้องน้ำอยู่ข้างหน้าบ่หลายห้อง
เขาคือว่าน้ำไหลคอยแท้แม่เห็นแม่งลงคลิปอันแนวสีดากบ่
อุ๊ย บ่มัน
ป๊าดว่าแม่นแนวล้างรถคาแคเอาโลด
โอ้มันแห้งแม่นบ่
อุ้ย
ห่วย
สีดากทะลุปากพู้นแหล้ว ไผสิกล้า
ซับไซอย่างดับเพลิง
พู้นน่ะเพิ่นจับกล้องมาแล้วนะ
แห้งคักอีหลียังว่าอยู่อั่น
จับกล้องมาแล้วจับกล้องมาแล้วนะ
สามกล้องสี่กล้อง
รีสอร์ทสองพี่น้องอะไรนี่
เออ ยูทูบเบอร์น้อยจับกล้องมาแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ละมือ แต่ละมือว่าแม่นดาราจะกล้องผู้ใดแน่
มันก็ดาราแล้วเนาะ ดาราเบิดวงนี่ดาราสาว
เพิ่นก็สิว่าเพิ่นหน้าตาดีแหละ
ปาเราไปซื้อแล้วก็เข้ามาเลย
ไม่ค่ะ ไม่เขาไม่มีอะไรถ่าย
ว้าย
แรงอยู่นะ
แรงอยู่นะ
พูด
เออ
ไม่มีอะไรถ่ายพูด
เราเดินออกข้างหน้ามันนี่ไหม
ได้ไปแม่กำลังสิไปคือกัน
ซื้ออะไรจังเลยเข้ามาเธอเดียวโลด
อุ๊ยเปิดเครื่อง มาแล้ว อาบน้ำมาถึงลมเย็นๆ
คิดไปเอง
ให้เกียรติเซเลบแน่หลุยทั้งตัว
เออดูทั้งตัวได้นี่
โอ๊ย
เออ
บ่อ่อนซ้อนดอกซื้อมาหลายๆก็กินบ่เบิดนั่นน่ะ
ว้าย
เอา
สิว่าจาดเฮาคืนพุ่นเด้อเอ้ยเขาบ่ตื่นเขาบ่ตื่นคือเพิ่น
สวัสดีค่ะ หนูเป็นนางลี่อยู่เต้นอ่ะ
เห็นรถพี่ไหม
เขาอุตส่าห์รีว่าสั่นก็บ่ตื่นให้เขาแน่เนาะเสีย
เห็นรถ
ไม่
แฮง
พี่ไหม
ค่ะ ไม่เห็น
โอ้ย
เขาเออ
เอา
ไม่แล้วเป็นคนถือกล้องมันจะตื่นยังไง
ไม่เห็นยังไง สวัสดี
นั่นหนูไปมุดอยู่อันกองสีน้ำเงินน่ะ
เขาไปนอนอยู่ข้างห้องเด้
เขาจะว่าน้องอยู่นี่น้องอยู่นี่พะนะ
เออ เขาไปนอนอยู่กับเพื่อน
อืม
บ่ค่ะ
เออ
เอา
พี่ออสมาด้วยเมื่อกี้นะ
ก็มากันด้วยกันกับพี่ออสนี่
เออ
หนูไม่อยู่
พี่ออสเขาก็พี่ออสนั่นแหละเป็นคนเปิด เขาบ่บอกเพิ่นดอกเขาย้านบ่ได้นอน
หนูก็สิไปกวน
เขาสิกวนเบิดมื้อ
ประตูห้องเขาแหกล็อก
ลี้นอนได้เดี๋ยวนี้แม่
ประตูห้องเขาแหกล็อกบ่ได้อยู่
ไปนอนใกล้กันซั่นบ่
นอนหม้องเดียวกัน
มองเดียวกัน
แต่ว่ามื้อเช้านี่เพิ่นว่าอั่นสิมาบ่คะหนูสิเปิดท่าบ่ไปครับว่าซั่น เสิร์ชไปเสิร์ช
แม่นค่ะแม่สวัสดี
เสิร์ชไปเสิร์ชมาเอ้า
อยาก
อันไปฮอดเอ้าพี่ออสคืออยู่นี่พี่ออสว่านี่ไงห้องฮักแพงเพิ่นว่า
อยากเพิ่นบ่ได้นอน อยากเพิ่นบ่ได้นอน เพราะพวกหนูมาฮอดบ่ายโมง
แน่ ก็เลยไปลี้เอาห้องอยู่หลืบ แล้วเนาะสิมากวนเราบ่ได้นอนอีก
พวกหนูมาฮอดบ่ายโมงอาบน้ำแล้วบ่ายสองบ่ายสาม
ว่าหันคือบ่ตื่นค่ะหนูสาแลนแลนแลนมาแต่หาครูไก่เด้อค่ะ
ไม่ตื่นหรอก เขาไม่ได้ตื่นเขา
แลนออกไปออกมา
เออตั้งใจมาจาดเขาบ่ตื่นเพิ่นสิเฮ็ดคืนหั้นแหล้ว กินแล้วบ่ข้าว
ไปเบิ่งคลิปเด้อค่ะคลิปนี้
เบิ่งคลิปอะไรเขายังไม่ลง
บ่ค่ะ ลงแล้ว
เข้าไปดูแล้วเหรอ
ดูเบิ่งแล้วค่ะ
นี่
หนูนั่งหัวเจ้าของ
ไม่เห็นแชร์เลย
หนูหัวเจ้าของ
เราจะแชร์ลงกลุ่ม
เออคือบ่แชร์มาให้เพิ่นเบิ่ง ไปซ้อมแล้วบ่
200ค่ะ
อิหยัง 200
200
200ค่ะแชร์
แชร์ละ200
คันมื้อแลงก็แต่งหน้าก็2,500
อือ
ไป
พี่แบมพี่บอมแบมสวัสดีค่ะ
ซื้อแล้วบ่ข้าว กินแล้วบ่ข้าวนะ
กินแล้วค่ะ
จะไปเดินข้างหน้าไหม ไปนำบ่นี่
จัก
สิไปย่างซื้อของ
ป้องกันการ
ไปค่ะไปไป
ไป
ว่างเถอะ
แม่
แม่ขอเงินแน่
เนี่ย <laughs> ไปมาโลด นี่
อุ๊ย
นี่นางเอกนางเอกนางโอ้ยขออนุญาตถ่ายนะครับขออนุญาตถ่ายนะ
สวัสดีค่ะ ออมแอมหรือเปล่า
มีลิขสิทธิ์บ่ครับนี่
เหลือแต่
ออมแอมเลย
ไอเสมหะนิด
ออมแอมตัว
ติ
นึง
จริงเลยนี่
ถ่ายติลิขสิทธิ์บ่ครับนี่โอ้ย
ไอเสมหะนี่มึงเดี๋ยวก็หาย
พูด
เป็นอย่างไร
เอาฟอนแบบเนี่ย
ถอนออกถอนออก
เอา
ถอนออก
อดีตอันนี้ไง แม่จูมเย็น
อันนี้จุ่มเย็นนะคะ
อันนี้จูมเย็น
ตึง
ลมเย็น แปลว่าหยังวะ
ลูกศิษย์แม่บานเย็น
โอ้ยเพลง
เพลงตื้อแบบนี้ก็โดนเหรอ เอมี
ได้ยัง จับ แม่หนูบอกว่า ซื้อบักม่วงมาให้แม่น้ำเด้อพะนะ
ซื้อหมเอ้ามีห้องน้ำเข้าตี
มาสิบคน200 นะ
บักม่วง200
กลับบ้านนะ
อุ้ยหนูอยากกินตำบักหุ่ง
มีอีกโพนทอง โพนทอง
26
เมื่อใดก็แบบ
26
26
เล่นโพนทองแล้วก็เล่นอุบล โพนทองกับไก่บาท
น่ะ
พี่แบงค์ไปนอนกับหนูไหม
นอนไหนอีก
วันที่14
เอา ว่าถ้าได้ตกลงอยู่ติวันที่14เนี่ยสรุป เขาคือบอกกับตะพื้ตะพื้แล้วนี่
บอกค่ะ ผู้ใดบอกค่ะ
หลายคนอยู่ครับ
เอา
พี่จอนได้อะไร
ได้ของหวานแล้วก็ได้ส้มตำกับข้าวเยอะมากเลยวันนี้นะพี่น้องมาได้เด็กพอดีบักม่วงกระเสียเพื่อยังไง
พี่จอนกับผู้จัดการเพื่อนนะครับ ฮะ
ได้นำลำไย
ผู้จัดการคือหิว
ถ้าเขามาเดินเล่นแน
คิดฮ่อดป้าป๋าบ่
เขาสินอน ปืนประปากระกลับแล้ว
ลูกสาวคิดฮอดป้าป๋าหน้าหงอยเลยบ่อยากอยู่กับแม่
เป็นยัง
บอมันชินมือ
ป้าป๋าบ่อยู่ ป้าป๋าบ่อยู่
ชินมือแล้วเราจะหลับอุ้ยต้นโพสวยจังเลย
ปกตินางก็สิอยู่กับพ่อนาง
ต้นโพมันใบอ่อนมันออก
ผู้ใด ใครอะ
ใส่นี่สุดหมดแรง
มาอย่างก่อนเฮาเนี่ย
ขึ้นเขาบ่ค่ะ มื้อแลงมีซุเซอร์ไพรส์อีกบ่ค่ะ
ฮะ
มื้อแลงมีซุเซอร์ไพรส์บ่
บ่ครับ
อันนี้เด้ก็ยังบอกอยู่ดิ สิว่าเอาหยัง
พ่อโจหนู
นี่แหละครับพี่น้อง
ได้อะไรคะ
หาแนวกินกัน จ้าดา